สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มฟาดเดือดช่องอมรินทร์คุณพุทธอภิวรรณ ซึ่งช่วงหนึ่งนะครับของการสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส คุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์ทนายตั้มด้วยคำถามนี้ครับ คนต่อไปคุณพุทธ อมรินทร์ คุณก็ไปแซะเขาเหมือนกันใช่ไหม ทนายตั้มตอบว่าอันนี้ยอมรับครับผมมองว่ามันไม่ถูกต้อง คืออมรินทร์ไปสัมภาษณ์หมอพรทิพย์อย่างหนึ่งแต่ไปขึ้นหัวข้อข่าวอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนก็ทราบดีว่าช่องข่าวช่องนี้กับลุงพลเขาเหมือนไม้เบื่อไม้เมากันตอนแรกเขารักเขาชอบแต่ตอนหลังเหมือนเสนอข่าวในทางที่เป็นผลร้ายกับลุงพลโดยตลอด คำถามถัดมา เขานำเสนอสองมุมไม่ใช่หรือทนายตั้มตอบว่า คนดูเขามองออกครับว่าการนำเสนอ หัวข้อข่าวแบบนี้ใครจะโดนด่าและจะโน้มน้าวไปทางไหนคำถามถัดมาคุณติดเรื่องหัวข้อข่าวใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่าทั้งหัวข้อข่าวทั้งการนำเสนอทุกอย่าง คำถามถัดมา การพาดหัวข่าวอย่างศิระว่าไงนายกจวกเอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวสู้คดีที่สภาซะงั้น มันก็เป็นการพาดหัวข่าวใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่ามันก็ใช่อย่างนี้คือการพาดหัวข่าวแบบนี้เข้าใจแต่คนส่วนมากเขามองตรงนี้แต่ไม่ได้อ่านเนื้อหาข่าว มันก็เกิดความโน้มน้าว โน้มเอียงได้ ทางใดทางหนึ่งแต่อย่างนี้มันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง แต่ที่ผมโพสต์ไปใน Facebook แฟนเพจของผมน่ะมันไม่ตรงกับเนื้อหาข่าว คำถามถัดมายืนยันว่าไม่ได้อคติกับคุณพุทธะเพราะเขานำเสนอข่าวตรงไปตรงมาทำให้ลุงพลเสียผลประโยชน์ใช่หรือไม่ ทนายตั้มก็ตอบว่าก็ผมบอกว่าที่ผมโพสต์ไปน่ะเพราะไม่ตรงกับเนื้อหาข่าว เลยนะที่เขาขึ้นหัวเนื้อหามันคนละเรื่องกันเลยทำไมไม่เอาเนื้อหามาพาดหัวข่าวตรงนี้ คำถามถัดมาคุณกรรชัยก็ถามว่ากรรชัยไม่มีอะไรด้วยนะ ทนายตั้มก็ตอบว่าก็มีนิดนึงครับ แล้วก็หัวเราะ คำถามถัดมาทำไมจะสร้างบรรทัดฐานประเทศไทยใหม่เหรอที่เอาผู้ต้องหาคือลุงพลซึ่งเป็นลูกความของคุณไปร้องกับกมธ.ถ้าต่อไปคดีฆ่าคนตายคดีโน้นคดีนี้ทนายความเอะอะพาไปร้องกมธ.หมดเลยร้องผบ.หมดเลยทำไงล่ะ ทนายตั้มก็ตอบว่า คือจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ได้ไปร้องในเนื้อคดีว่าลุงพลไม่ผิดเพราะเรื่องนี้ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาล ที่ผมไปร้องคือผมไปร้องการกระทำของเจ้าที่ตำรวจตำรวจทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องหน่วยงานไหนตรวจสอบได้ล่ะ ก็สภาผู้แทนราษฎรเพราะเขามีกรรมาธิการสามารถรับเรื่องร้องเรียนนี้ได้เพราะเรื่องนี้ผมถ้าผมไปยื่นให้ตำรวจด้วยกัน มีการตรวจสอบผมก็คิดว่ามันคงไม่ได้อะไรหรอกครับ ต้องเป็นหน่วยงานภายนอกที่มีอำนาจในการเรียกคนเกี่ยวข้องมาตรวจสอบได้ผมว่ามันเป็นบรรทัดฐานในด้านที่ดี วันนี้คนก็รู้แล้วว่าถ้าได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถร้องท่านศิระได้หรือกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องได้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับทนายตั้มได้ไปออกรายการโหนกระแสพร้อมกับคุณศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐ ซึ่ง มีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรนะครับ ในบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ทนายตั้มคำถามจากคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามว่า ทนายหลายคนเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิดจริงๆเรื่องน้องชมพู่ทนายตั้มมองยังไงทนายตั้มตอบว่าก่อนทำคดีผมตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วทำให้ผมมั่นใจว่าลุงพลไม่น่าใช่ผู้กระทำความผิดผมบอกอีกครั้งเรื่องนี้ผมไม่ได้เงิน ฟรีตรวจสอบได้แม้แต่การเดินทางผมก็ไม่คิดสตังค์ค่าที่พักก็ไม่คิดตังค์คุณหนุ่มกรรชัยก็ถามว่าแล้วทำเพื่ออะไรทนายตั้มตอบว่าผมเห็นว่าลุงพลไม่ได้ทำความผิดไงครับผมไม่ได้อะไรและผมออกมาคนด่ากันทั้งประเทศเพราะคนไม่ชอบลุงพลผมทำออกมาแล้วจะได้อะไรล่ะครับ คำถามถัดมาทำไมมักมีปัญหากับผบ.บ่อยๆนะเกิดอะไรขึ้นทนายตั้มตอบว่าใครอยากมีปัญหากับผบ.ครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าก็คุณไงทนายตั้มก็ตอบว่าคราวที่แล้วผมมีปัญหากับท่านจักรทิพย์ไปฟ้องแกเรื่องไบโอเมตริกตอนนี้เรื่องอยู่ปปช.หลังจากนั้นผมโดนหมายจับสองหมายโดนทั้งหมดหกคดี คดียังคากำลังจะขึ้นศาล คำถามถัดมานี่ท่านใหม่อีกแล้วใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่า ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ว่าที่ผมทำในวันนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อลุงพลแล้วผมอยากให้เป็นบรรทัดฐานของสังคมด้วย คำถามถัดมา พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาน่ะเหมือนกระแสตีกลับมีแต่คนเซฟผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทนายตั้มก็ตอบว่า ผมไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้วผมคาดไว้ก่อนแล้วว่าต้องออกมาเป็นแบบนี้เข้าใจว่าคนสงสารแม่น้องชมพู่คนเทไปทางแม่น้องชมพู่เพราะสงสารซึ่งต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดอยู่แล้วมันก็อนุมานได้ว่าผมอยู่กับลุงพลตอนนี้ก็ต้องโดนผมเตรียมใจไว้ก่อนอยู่แล้ว คำถามถัดมามีคนบอกทนายตั้มแบ็คดีใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่าเรื่องนี้แบ็คที่ไหนจะช่วยผมได้ ตอนผมโดนคดีก็ไม่มีแบ็คที่ไหนช่วยได้ผมโดนอักอักอยู่ตลอดเวลา ผมโดนคดีก็ต้องทำใจไปสู้ในกระบวนการศาลยุติธรรมเพราะผมเชื่อในศาลยุติธรรม ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มชี้แจงภาพหลุดลุงพลกินข้าวกับผู้ใหญ่หลายคนไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่มีสสพลังประชารัฐ ทนายตั้มอัดเสียงชี้แจงกรณีภาพของลุงพลกินข้าวกับผู้ใหญ่มีหลายท่านยืนยันว่าไม่มีสสพลังประชารัฐอยู่เลย หลังจากวันนี้ เก้า มิถุนายน หกสี่ ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดทนายความส่วนตัวของลุงพลหรือชัยพลวิภาผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ได้เดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐและประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่รัฐสภาเพื่อขอความเป็นธรรมในการทำหน้าที่ของตำรวจ หลังจากที่นายชัยพลถูกออกหมายจับคดีน้องชมพู่ขณะเดียวกัน เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนในโลกทวิตเตอร์เกิดแฮชแท็กลุงพล ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ติดอันดับหนึ่งพร้อมกับมีภาพหลุดที่ลุงพลไปนั่งทานข้าวกับผู้ใหญ่หลายท่านบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นสสพลังประชารัฐบ้างก็ว่าเป็นผู้ใหญ่ทางการเมือง ซึ่งเรื่องนี้ ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้ออกมาชี้แจงผ่านกลุ่มไลน์ของผู้สื่อข่าวว่านี่คือภาพถ่ายที่ปวินลงอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพไม่มีสสพลังประชารัฐอยู่เลยภาพนี้ถ่ายเดือนเมษายนจริงๆเป็นการไปกินข้าวของทนายสมเกียรติพาลุงพลไปกับสำนักงานกฎหมายสำนักงานหนึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง การที่ลุงจะถูกหมายจับเราไม่ได้คาดการมาก่อนล่วงหน้าขนาดนั้นการที่พบกรรมาธิการ วันที่ผมไปกกอกเพิ่งจะได้นัดหมายในวันนั้นความคืบหน้าล่าสุดซวยแล้วอัจฉริยะศิระซัดเดือดความคืบหน้าล่าสุดสสศิระเจนจาคะพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ว่า ตนได้รับหนังสือจากนายชัยพลวิภาและ ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเรียบร้อยแล้วเบื้องต้นการออกหมายจับศาลจะพิจารณาจากสำนวนของพนักงานสอบสวนซึ่งทนายษิทราติดใจในเรื่องนี้ไม่ได้ติดใจในการพิจารณาของศาลซึ่งการร้องขอความเป็นธรรมกับกรรมาธิการเป็นเรื่องปกติถือเป็นช่องทางหนึ่งที่เป็นที่พึ่งของประชาชนบางคนมองว่าทนายษิทรานำเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองตนขอชี้แจงว่าคิดผิดเพราะคณะกรรมาธิการมีไว้เพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งนี้ตนรู้สึกแปลกใจเมื่อได้ทราบข่าวว่านายอัจฉริยะบอกว่าไม่อนุญาตให้ตนเข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีของน้องชมพู่และไม่อนุญาตให้ตนนั้นเข้าพบกับแม่น้องชมพู่ขอชี้แจงว่าตนไม่รู้จักกับนายอัจฉริยะแต่ที่ตนจะเดินทางไปพบกับแม่น้องชมพู่ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสี่ ซึ่งไม่ได้ไปลำพัง แต่ไปกับคณะกรรมาธิการเพราะตนเคยรับปากไว้ว่าจะดูแลเกี่ยวกับความยุติธรรมแต่ทำไมนายอัจฉริยะกลับปิดกั้นตนจึงอยากให้นายอัจฉริยะพิจารณาตัวเองรวมถึงตนนั้นอยากให้สังคมร่วมพิจารณาด้วยว่าบุคคลนี้เป็นคนอย่างไร ในประเด็นนี้คงต้องถามแม่น้องชมพู่ว่าอยากให้คณะกรรมาธิการเข้าไปช่วยเหลือหรือไม่คาดว่าในวันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสี่ ตนจะได้เข้าไปพูดคุยกับพนักงานสอบสวนด้วยตนขอชี้แจงว่าไม่ใช่เพราะลุงพลมีชื่อเสียงคณะกรรมาธิการจึงรับคำร้องไม่ว่าประชาชนเดือดร้อนอะไรก็สามารถเข้ายื่นคำร้องได้หากไม่มีค่ารถก็ขอให้ยื่นหนังสือมา แล้วคณะกรรมาธิการจะเดินทางไปหาถึงที่ด้านนายชัยยันผลสุวรรณสสพรรคเพื่อไทยหนึ่งในคณะกรรมาธิการกล่าวว่าการรับคำร้องของนายชัยพลและทนายษิทราเป็นเพียงการรับคำร้องซึ่งคณะกรรมาธิการจะต้องนำคำร้องนี้เข้าสู่ที่ประชุมและลงมติเพื่อพิจารณาการรับเรื่องต่อไป ต้องดูขอบเขตอำนาจและความรับผิดชอบว่าเข้าข่ายหรือไม่ โดยจะไม่มีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีอย่างเด็ดขาด หลังจากยื่นคำร้องหนังสือเสร็จสิ้นป้าแตนได้นำผ้าทอมือของจังหวัดมุกดาหารส่งให้นายชัยพล นำไปผูกเอวให้กับนายศิระโดยระบุว่าเป็นของที่ระลึกมอบให้กับนายศิระ ด้านลุงพลบอกว่าตนขอแสดงความในใจเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมโดยตนยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคมซึ่งตนเชื่อว่าประชาชนทุกคนต้องการความยุติธรรมทั้งนี้การที่ผู้เสพข่าว มองว่าที่ศาล ออกหมายจับเพราะศาลมองว่าตนนั้นเป็นคนร้ายนั้นตนอยากแนะนำว่าการเสพสื่อต้องเสพอย่างรอบคอบซึ่งตนไม่โกรธใครที่แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้แต่ขอแสดงความคิดเห็นบนหลักของความถูกต้อง ทั้งนี้นายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ได้แซวนางสมพรหรือป้าแตนว่าโซเชียลมีการนำเสนอว่าป้าแตนหน้าเหมือนนางงามจักรวาลคนล่าสุดอีกทั้งยังได้บอกนายชัยพลเคารพการตัดสินของศาลซึ่งนายชัยพลก็พูดว่าสัญญาและยืนยันว่าจะเคารพการตัดสินของศาล และไม่หนีไปไหน